บ่ได้ซ้ำบ่ทัน
บ่ได้ซ้ำบ่ทัน
ไปแข้งแล้วแม่ นะคุณ ไปแข้งแล้วแม่ ไปแข้ง นี่ไปแข้งแล้ว เออบ่ทันตอน มันไว นะคุณ นะคุณมานี่นะคุณมาหาปู่เร็ว ไปไปเที่ยวไป ไปไปเที่ยว ไปไปเที่ยว ไปไปเที่ยวกับปู่ไป ไปขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว อย่าตะแคงมาทางพุ่น มันบ่ตะแคงมาทางนี้
ไปแข่งไปทางพุ้นแล้ว ปีนดู
มามามานี่
ปีน
มานี่มานี่
ปีน
มานี่ มานี่มานี่